สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการประดิษฐ์กระทงลอยนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์กระทงลอยนะครับ ก็จะมีกรรไกรนะครับ ลูกแม็กนะครับ แม็กเย็บกระดาษครับ ตะปูเข็มครับ ท่อนกล้วยครับ ดอกไม้ธูปเทียนครับ ดอกชมจันทร์ครับ ดอกดาวเรืองครับ ใบตองครับ ใบตองฉีกแล้วนะครับ ขนาดความกว้าง ห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ฉีกใบตองนะครับ ขนาดความกว้าง สอง นิ้วนะครับ เมื่อฉีกใบตองเสร็จแล้วนะครับ นำมาห่อนะครับ ห่อรอบท่อนกล้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ตะปูเข็มปักไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เตรียมใบตองที่เราได้ฉีกเตรียมไว้แล้วนะครับ ขนาดความกว้าง ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ดอกชมจันทร์มาหนึ่งดอกนะครับ จากนั้นครับวางดอกชมจันทร์ลงไปนะครับ พับริมฝั่งขวามือนะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ พับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พับฝั่งซ้ายเฉียงลงมานะครับ แล้วก็พับเข้ามาครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ติดลงไปบนกระทงเลยนะครับ กลีบต่อไปนะครับ พับเสร็จแล้วก็ติดลงบนกระทงเลยนะครับ ชั้นที่หนึ่งติดจนรอบแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทำชั้นที่สองนะครับ ตอนนี้ติดกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาตกแต่งดอกไม้ลงบนกระทงนะครับ นำดอกดาวเรืองมาหนึ่งดอกนะครับ เสร็จแล้ว ตัดแบ่งครึ่งดอกดาวเรืองนะครับ แล้ววางลงบนกระทงแบบนี้นะครับ ใช้ตะปูเข็มนะครับ ปักยึดไว้ให้แน่นนะครับ ปักดอกดาวเรืองรอบกระทงเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำดอกเทียนมาปักบนกระทงนะครับ เสร็จแล้วปักดอกธูปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการประดิษฐ์กระทงลอยแบบง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ